ลงมาที
ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านห่างหายไปนานไม่ค่อยมีเวลาวันนี้มาหานะเอมาเที่ยวบนเขานะเอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดูนกฝึกเหลืออะไรมั่งเหลือเหมือนเดิมนกมันถ่ายขนเนาะ
อ่า
เดี๋ยวตัวขึ้นก็พอมีอยู่มีตัวไหนมั่งอันนะเอพาดูหน่อยที่ว่ามันยังขึ้นอยู่
มี
นี่นะเพชรสวัสดีครับ
ครับตัวนี้ก็น่าจะ
ตัวไหนได้ออกกันบ้างไหมอันนี้นกกี่ปี
ตัวนี้ นกปีนกจนปี
ฝึกได้แล้วเนาะ
ฝึกได้
ขึ้นยัง ตอนนี้ยังขึ้นอยู่ไหม ถ่ายขนเต็มแล้วเนี่ยตัวนี้
เต็มแล้ว
ตัวนี้กี่กูครับ
สองกุกห้อยคูอ่าง
เอาเลย อ่างกี่คำ
บางทีก็สองสามคำ
แล้วแต่ยก
แล้วแต่ยก
มีคารมไหม มีอยู่
มี อยู่
มีนุนอ่างไหม
อืม
ตัวที่หนึ่ง สองกุกเกม
อืม อืม
มีอ่าง แล้วแต่ยกนะครับคำสองคำสามคำ
อืม
เสียงกลาง
อ่า
นกสายภูเขาเดี๋ยวไปดูตัวต่อไป
กลาง อืม
ที่ว่าพร้อมฝึกได้ FC ถามกันมา
นี่
ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ไล่
อันนี้ริวเฟือง
ริวเฟืองตัวนี้กี่ปี
ริวหลายคำโอ้ตัวนี้
ริวต้นหลายคำ
ปีกว่า
ปีกว่ามีคารมไหม
ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆโอ้ดูนก ถ่ายขนสวยเงียบแล้วนะครับอ่ะตัวนี้พร้อมฝึก อ่ะตัวไหนอีกตัวนี้ยังถ่ายอยู่เอาตัวที่ว่ามันพร้อมไปแล้ว ฟิตฝึกได้เลยตัวไหนอีก
โน้นกต่อสองกุก
ตัวนู้นนกนกตัวนู้นสองกุกเต็มบ่
โน่ สองกุกไม่เต็มสองกุกห้อย
สองห้อยมีคารมไหมตัวนี้
ตัวนี้พอมีขนม
เอาบรรยายเลยคำละ
เนี่ย
นะครับ มาเที่ยวหา กี่ปีตัวนี้
ตัวนี้2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่า แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออก
ไม่ได้ออกเลย
สองกุกห้อยเสียงกลางเนาะ ตัวที่สาม
เสียงไม่กลางไม่
หรือกลางลง
กลางลงกลางลงเสียงกลาง
กลางลงคารมดีตัวนี้
พอมีขนม
อ่ะแล้วตัวไหนอีกใน
นี่เฟืองตัว
ตัวที่สี่ริวเฟือง
นี้
ริวเฟือง
เสียงดี
เสียงดีเสียงกลางเหรอ
เสียงกลาง
หรือกลางปีน
กลางปีนตัวนี้
ปีนริวเฟืองริวเยอะไหมริวเยอะไหม
กลางปีนใหญ่ ตัวนี้เรียกไม่เยอะแต่เวลาเรียกโอ้โหเรียกผม
ตัวนี้ลายสวย เรียกเพราะ
เรียกเพราะ ตัวนี้
โอ้หางมีแต่สวยๆเพราะว่านกมันถ่ายขนอันนี้อายุเท่าไหร่ นาย
โอ้ร่วม2 ปีแล้วตัวนี้
รวม 2 ปีนะครับขึ้นแล้วลงก้
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
นกงแล้วเนาะ โอ้สวยสวยสวยตัวนี้
กำลังขึ้น
นี่ครับแปลกหน้าเข้ามา
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
อู้ลายสวยลายสวย อู้ตัวนี้สวยครับ
เสียงดีด้วย
เอ้า เสียงดีด้วยใครเอาไปก็ฟิตเอาไปไล่แดดไล่ชักลอกฝึกได้เลยนะครับอู้ปีกชีดีตัวนี้สวย
ใช่ฝึกได้เลย
ตัวไหนอีกที่ว่าพอไปได้
ฝึกได้เลย
ตัวที่สี่ตัวที่สามนั่นนกต่อ
นี่
ตัวไหนอีก
ตัวนี้
ตัวนี้กี่กุก
กุกเดียว
เดียว ตัวนี้หางไม่ค่อยสวยแต่อายุกี่ปีแล้วตัวนี้
อายุปีกว่า
ปีกว่า
ปีนึงเนี่ย
คูดี
มันก็ปีกว่า เรียกนกแก่เรียก
ตื่นแกเรียกตัวนี้แกเรียกนะครับตัวที่ห้า
นกตัวนี้ ตัวนี้แก่เรียก
อ่ะ
นกนู่นตัวบนนู่นกุกเดียว
กุกเดียว เดี๋ยวนะครับรีวิวแบบ
นู่น
ฉับพลัน <laughs> ค่ำแล้วเนาะ
กุกเดียว
กุกเดียวเดี๋ยวผมขึ้นไปเอง
พร้อมนั่น
ตัวนี้กี่ปี
ปีกว่าเหมือนกันหมด
ปีกว่าอูตัวนี้ก็สวยกำลังถ่ายอยู่ตัวนี้ยังไม่สุดดี
ยัง
ใกล้ละเอาไปไล่สักหน่อยก็
ฝึกเอาเหอะมันไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
ช่วงนี้ก็ฉีดยาก็ขามฉีด
ปากออกขอหน่อยตัวนี้ตัวที่หก
เริ่มเวลา
น่าจะเป็นสิวเนี่ยตัวเนี้ย เป็นสิวเจ็บตาแต่หายละ
หายแล้ว
หายละรักษาหายละ
เริ่มขานเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นมาแล้ว
อ่ะ ใครชอบก็ทักมานะครับ
อยากไม่กี่ตัว
เดี๋ยวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้นกกี่ปีครับ
นก2-3 ปี
2-3 ปีตัวนี้จะเป็นนกกลางเก่ากลางใหม่เนาะ
เออ
ก้อยแก้วข้างซ้ายนะครับตัวนี้ ตัวที่น่าจะตัวที่7ตัวนี้ นี่ข้างซ้ายก้อยขาวจั๊วะเลยนี่ป่าร้อยป่าภูเขา ตัวนี้เล่นดีไหมนะ
เขาว่าเล่นดีอะ
คารมดีไหม กี่กุก
อารมณ์ก็สองแกมสองแกม
สองแกม สองแกมเหมือนกัน
อืม
นี่นะครับก้อยแก้วใครชอบก็ทักมา
อืม
นะครับ
อืม
แบ่งกันไปเล่นเนาะไม่ค่อยมีเวลาตัวนี้ล่ะตัวนี้ฝึกได้ไหม
อืม ตัวนี้ก็ฝึกได้
ตัวนี้กี่กุก
สองกุก
ตัวที่
สองกุกห้อย
8ตัวที่ 8นะครับ
มันเป็นสองห้อยเยอะ
สองห้อยเยอะ
สองห้อยหลายตัว
ใครชอบนกสองกุกห้อย
นอดไปกระท่อมที่เพชรนั่นกุกเดียวอ่ะ
เออ เอออ่ะ
ที่เพชรขนกุกเดียวเยอะแยะหมด
เออ
เออ
อันนี้โซนของนาเออาประมาณ 8-9 ตัวนะครับ
อืม
พร้อมฝึกอ่ะ
เออ
ขายกุกเดียวอยากมึง
อืม
เออ
จะขายไงเรา
เออ
เอา
อ่ะเดี๋ยวไปดูของน้ำเพชรน้ำเพชรมีกี่
ขายไงเรา
เออน้ำเพชรมีกี่ตัว ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาโอ้ตัวนี้ก็ลายสวย ตัวที่2นี่ตัวนี้ใครชอบตัวไหนก็โทรมาสอบถามเอา
ไอ้นนท์ตัวเมียเทียบมันไว้ไง
ลายสนับปีก สวยๆนะครับนี่
เออ
ทิ้งแล้วอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวมาดูโซนของน้ำเพชร
นี่ฝึกได้
ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
นี่เริ่มฝึก
กี่กุกตัวนี้
กุกเดียว
กุกเดียวนี่โซนกุกเดียวจะอยู่ตรงนี้ เอองามงาม
กุกเดียว
ตัวใหญ่ดีนะครับ ลายสนับปีกงามๆนกมีเตอายุปึ้งๆทั้งนั้นละ
นี่หัด ได้ อายุแล้ว ปีกว่าทั้งนั้น
ขันทั้งวัน
อายุดีๆทั้งนั้นนะตอนนี้
นี่ปีกว่านี่ข้าวพะเนียดแล้วนะครับอ่ะไหนตัวไหนอีก
นู่นเข้าเนี่ยแล้ว
อันนี้กี่กุก
เป็นแถวไปเลยนะ
นี่
สองรอบแล้วนะ
ตัวนี้กี่กุก ตัวนี้กี่กุก
กุกเดียวทั้งหมดอ่ะ
กุกเดียว
ไม่มีสองกุกสักตัว
เสียงไหน เสียงไหน
กลาง
ตัวเมื่อกี้เสียงไหน กลางเหมือนกัน
ครับ
กลางเหมือนกัน
กุกเดียวคารม
กุกเดียว
เออตัวนี้ก็ลายสวย นี่นะครับ
นี่เรียกแก้มครูอยู่
เรียกผสมคู่นะครับ นกสมบูรณ์
เรียกผสมครู ที่
คารมดีไหมตัวนี้คารมเนาะนกคารมนั่นแหละเรียกผสมคู
เออ อารมณ์ดี
คารมเรียกผสมคูอ่ะตัวต่อไปตัวไหน
นู่นตัวใน
ตัวในนี่
ก็กุกเดียว
ปีกว่าทั้งนั้นนะใช่ไหมตรงนี้
ดีกว่าทั้งนั้น
มีเรียกโยนเร็วอยู่อัพสองอัพ
อันนี้ แล้วแต่ต้นยกเนาะต้น
ต้นยก เชื่อมหมดแล้ว
นี่อันนี้ก็สวย
ดึงลอกหมดแล้วอ่ะ
อันนี้กุกเดียวเหมือนกัน
กบเดียว
มีตัวนี้เนี่ยที่ใส่พะเนี่ยสองรอบสามรอบ
เฮ้ย
นี่ก็สวย
หก
มีแต่นกตัวใหญ่ๆนะครับ
ตรงนี้มันมีแต่นกกเดียว
โซนนี้กุกเดียว สองกุกอยู่ข้างล่างที่รีวิวเมื่อกี้
เดียวอย่างเดียว
นะครับท่านใดถามหานะครับนก ถามหาเงียบนานนอนช่วงนี้นกมันถ่ายขนเนาะ
อืม
ไม่รู้จะลงยังไงนะไปมันก็จะเสียเวลามาเอานกที่ว่ามัน
นี่ก็ลงนี่เนี่ยก็กำลัง กลุ่มแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มกลุ่มใหม่อ่ะ
กำลังขึ้นใหม่นะครับถ่ายขนกำลังขึ้นใหม่นี่นะครับอ่ะ
นี่นกเข้าพรรษา
ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวไหนนะ
นี่ลงใหม่
นี่ครับพรรษาขึ้นยังตัวนี้
ขึ้นแล้ว
ฝึกได้ยัง
ก็หัดฝึกได้แล้วอ่ะ
ชนขวบแล้วมั้ง
ก็ชนขวบอ่ะ
ชนแล้วชนแล้ว
ชนขวบแล้วเนาะ นี่นกเข้าพรรษา
อืม
เนี่ยเสียงกลางหาใหญ่
ตัวไหน
ตัวนั้น
ตัวนี้เสียงกลางปีนๆนะครับ
เออ
มีคารมไหมตัวนี้
มี
มี
คู่ตัวนู้นไงมันคู่ตัวนู้น
นี่ก็สวย
อืม
ถ้าไม่สวยก็ไม่อยากเอาไว้อีกเนาะ
อืม
นี่เรา
ลายเสื้อเกาะดี
คัดไว้หมดอ่ะ
นกคัดนะครับนกคัด
คัดแล้วไง
อืม
บางตัวก็ใส่พเนียดฝึกลอกชักลอกประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า
ของน้าเพชรมี4ตัวเนาะ
อืม
หนึ่ง
ข้างในไม่ต้องแล้ว
ไอ้นี่อ่ะ
หนึ่ง
ฮะอันนี้ก็กุกเดียว
นี่
อย่าง
กุกเดียวทั้งนั้นนะครับ3ตัวใน
สี่ตัวห้าตัวแล้ว
4 ตัว
นี่ก็กุกเดียว
นี่ก็กุกเดียวนี่ก็ฝึกได้
อืม
ไอ้ที่อยู่ตรงนี้คือขึ้นหมดแล้วเนาะ
ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นหมดละ
นะครับอ้าวใครสนใจก็ทักมานะครับโทรมา
ตัว นี่ไปห้อยแป๊บเดียวเขา
ไปห้อยเอาเลยใช่ปะตัวนี้ตัวเล็ก เอาทุกตัวเลยนกเพราะว่าอายุมันได้แล้ว
มันเอาทุกตัวแล้ว
เป็นสายภูเขา
นกขึ้นรอบหมดแล้วอ่ะมีตัวนี้เข้าวันนี้สองรอบ
เอาครับ อันนี้ชักลอกไปแล้วเนาะ
ไปต่อมาแล้วสองรอบ
นี่ก็สวยไปลายใบมะขามสวยดี
ตอนนกป่ามัน นกป่ามันไม่
ท่านใดสนใจก็ทักมาโทรมาถามค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มามันจะค่ำแล้วมันก็ไม่ได้ยินเสียงนกนะครับบรรยายเอา
ทำแล้ว
ของเราตัวไหนตัวนั้นแน่นอนนะครับผม เอาคนที่สนใจพร้อม รับไปเลี้ยงจริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับน้าเพชรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ